ติดเครื่องได้แล้วนะคะ แต่เสียงรถก็คือ เหมือนยังมีน้ำอยู่นะคะ เครื่องแมคโครติดแล้วนะคะ รอดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะทุกคน สตาร์ทรอบนี้ก็คือเสียงเงียบนะคะ ไม่ใช่เสียงแบบเมื่อกี้นะคะทุกคน มีความหวังนะคะว่าจะขึ้น ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาขึ้นแบบไหนนะคะ เอาแมคโครดึงขึ้นหรือเปล่าหรือว่าทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามนะคะทุกคน รอติดตามสตาร์ทเมื่อกี้ก็คือเสียงแบบแขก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 นะคะทุกคน เหมือนยังมีน้ำอยู่นะคะ โอ้ควันออกเยอะมาก โอ้ควันเยอะมาก เริ่มขยับทีละนิดนะคะ อ๋ออ๋ออ๋อ เริ่มมีความหวังมาแล้วนะคะ ตอนแรกก็คือมันติดเครื่องไม่ได้นะคะ พอติดเครื่องได้ก็เริ่มมีความหวังจากร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้มีความหวังเอ่อประมาณ สามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ แต่ควันเยอะมากนะคะทุกคน โอ้แต่ควันเยอะมาก ป๊าด ดูเหมือนเขาจะดึงนะ อู้ดูควันว่ะ เดินไปเดินมาตกน้ำเนาะเฮายืนติดน้ำนะ สื่อสารกัน สื่อสารยังไม่รู้เรื่อง เขาจะสวิงยังไงอะ พี่ไปทางนั้นไหม ไปทางนั้นกับพี่แซมไหม มันยืนได้ พี่แซมบอกว่าน้ำมันกระเด็นเพื่อนเต็มเลย
เฮ้ยเพื่อนน้ำมันเครื่องอ่ะ
เอ้าทำไมไม่หนีอ่ะ
นี่มันสวิงมาพอดี
โอ้ตาก็น้ำมันเครื่องเต็มเลย <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่นดั้มซิ่งด้วยนะคะ แล้วก็เพจ Facebook สาวนุ่นดั้มซิ่งนะคะ
บ้านบ้านอะไรนะ